จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาไปเจอประตูของปีศาจสวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Door in the Woods ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวหนึ่งที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยแม่เธอมีชื่อว่าเอเวอร์ลีนและทำงานเป็นช่างรับทำเฟอร์นิเจอร์ ส่วนพ่อเขามีชื่อว่าเรดและทำงานเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง ทั้งสองได้มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนเขามีชื่อว่าเคนนี่และเป็นเด็กเงียบๆไม่ชอบสุงสิงกับใคร เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน แม่ก็เดินทางมารับ และพูดคุยกับครูประจำชั้นว่าเธอรู้สึกขอบคุณที่ทางโรงเรียนได้รับเคนนี่เข้ามาระหว่างเทอมและทำให้เขาไม่ต้อง drop เรียนในปีนี้ ซึ่งคุณครูก็ไม่ได้พูดอะไรมากนักแต่ยิ้มให้และตอบว่ามันเป็นนโยบายของทางโรงเรียนอยู่แล้ว จากนั้นแม่ก็มาหาเขาที่สนามด้านนอก พร้อมกับมอบของขวัญเป็นรถของเล่นคันใหม่ที่เคนนี่ชอบ ระหว่างทางกลับบ้าน แม่ก็ถามเขาว่าวันแรกที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง เคนนี่ตอบเขาเกลียดที่นี่เพราะเพื่อนทุกคนชอบทำเหมือนว่าเขาเป็นตัวประหลาด แม่จึงอธิบายว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เด็กใหม่จะถูกมองด้วยสายตาแบบนั้น และที่สำคัญพวกเราก็ไม่มีเงินมากพอที่จะสามารถย้ายโรงเรียนได้อีกแล้ว วันต่อมาขณะที่แม่กำลังคุยโทรศัพท์ทันใดนั้นเสียงกริ่งที่หน้าประตูก็ดังขึ้น และเป็นหมอดูเพื่อนสนิทของเธอที่มาช่วยทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ซึ่งคำทำนายจากการเปิดไพ่ก็ได้บอกว่าอีกไม่นานสามีของเธอจะมีงานใหญ่เข้ามา พร้อมกับเงินก้อนโตเป็นรางวัล แต่ใบต่อไปกลับบอกว่าครอบครัวของพวกเขากำลังจะพังลงอีกไม่ช้า และในตอนที่หมอดูกำลังจะเปิดไพ่ใบสุดท้าย พ่อก็ได้รับเคนนี่กลับมาที่บ้านพอดี เธอจึงขอเลื่อนการดูดวง รวมทั้งพิธีขึ้นบ้านใหม่ออกไปก่อนเพราะพ่อไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะ และมองว่ามันเป็นการหลอกลวงซะมากกว่า ในคืนนั้นพ่อก็ได้เล่าให้แม่ฟังว่าทางโรงเรียนได้แจ้งว่าเคนนี่ไม่สามารถเข้ากับเพื่อนๆได้เลย แถมยังชอบใช้ความรุนแรง จนประตูห้องเรียนพัง ส่งผลให้เคนนี่ต้องถูกพักการเรียนเป็นเวลา 3 วัน และถ้ามีครั้งต่อไปก็อาจจะถูกไล่ออกได้ เมื่อแม่ได้ยินแบบนั้นก็ลงโทษเคนนี่ในทันที เขาถูกสั่งกักบริเวณเป็นเวลา 2 อาทิตย์ ห้ามเล่นเกม ห้ามดูทีวี และห้ามออกจากบ้าน โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตทำเอาเคนนี่ถึงกับเซ็งไปเลยทีเดียว แต่เมื่อพ่อบอกว่าวันพรุ่งนี้พวกเราจะไปเดินป่าเพื่อกระชับความสัมพันธ์ท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไป เคนนี่ดีใจเป็นอย่างมาก และรีบมาปลุกพ่อกับแม่ในตอนเช้า เพราะอดใจรอไม่ไหวแล้ว และเมื่อมาถึงยังที่หมาย ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ พ่อเลยเซอร์ไพรส์แม่ โดยการบอกว่าเขาจ้างคนทำเว็บไซต์ขายของขึ้นมา และส่งผลให้เฟอร์นิเจอร์ของแม่ มียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก เหมือนกับที่หมอดูเคยบอกเอาไว้ไม่มีผิดว่าพ่อจะนำเงินก้อนโตมาให้ แต่ยังไม่ทันที่จะดีใจเสร็จทั้งสองก็พบว่าเคนนี่ได้หายตัวไป ซึ่งเขาก็มายืนมองประตูอยู่บานหนึ่งมันตั้งอยู่กลางป่าและมีโซ่ที่รัดประตูบานนั้นเอาไว้อย่างแน่นหนาและเมื่อแม่ตามมาเจอเธอก็รู้สึกชอบมันยังบอกไม่ถูกเพราะประตูบานนี้มันเป็นของวินเทจที่มีราคาสูงแค่เอากลับมาทาสีใหม่ก็สามารถใช้ตกแต่งบ้านได้แล้วผิดจากพ่อที่มองว่ามันก็แค่ประตูเก่าๆบานหนึ่งแต่เพื่อความสุขของแม่เขาก็ยอมเอามันกลับมาที่บ้านเธอได้นำมันมาทำความสะอาดเปลี่ยนตัวล็อกและทาสีใหม่จนกลายเป็นประตูตู้เสื้อผ้าได้ในที่สุดและเรื่องราวประหลาดก็ได้เกิดขึ้นตั้งแต่นั้นในตอนกลางดึกจู่ๆประตูตู้เสื้อผ้ามันก็เปิดออกเองได้และในตอนเช้าแม่ก็พบว่าอาหารในครัวได้ถูกกินทิ้งเอาไว้แต่พ่อก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเคนนี่ที่หิวตอนกลางดึกก็เป็นได้พร้อมกับขอตัวออกไปทำงานด้วยความสงสัยแม่เลยไปถามกับเคนนี่แต่เขาก็ดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องอะไรเมื่อถึงตอนบ่ายแม่ก็ไปหยิบเสื้อกันหนาวจากในตู้แล้วออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและในตอนที่เธอกำลังจะขับรถกลับบ้านก็ได้ล้วงมือเข้าไปหยิบกุญแจก่อนที่จะพบว่ามันมีหนอนอยู่ข้างในเสื้อเต็มไปหมดเธอจึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พ่อฟังแต่เขาก็มัวแต่ดูทีวีและตอบส่งๆไปว่ามันอาจจะเป็นฝีมือลูกชายตัวแสบของเราก็ได้กลางดึกในคืนนั้นแม่ก็เดินลงไปในครัวเพื่อกินน้ำและเมื่อเธอผ่านตู้เสื้อผ้าก็ได้พบกับเงาเด็กผู้หญิงที่ยืนมองมาทางเธอแม่จึงรีบเปิดไฟและพบว่าเป็นเคนนี่ที่บอกว่าเขานอนไม่ค่อยหลับทุกๆครั้งที่หลับตาก็จะได้ยินเสียงน่ากลัวที่ชวนให้เขาไปอยู่ด้วยแม่จึงอยู่เป็นเพื่อนเคนนี่ตลอดทั้งคืนจนในที่สุดลูกชายตัวแสบก็ผล็อยหลับไปและในขณะที่แม่กำลังจะเดินออกมามือเล็กๆจากตู้เสื้อผ้าก็พยายามจะเอื้อมจับเธอจากด้านหลังแต่ก็ทำไม่สำเร็จเช้าวันต่อมาหมอดูเพื่อนของเธอก็มาทำพิธีตามที่นัดกันเอาไว้แค่เพียงเดินเข้ามาในบ้านหมอดูก็รู้สึกถึงความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่เขาจึงใช้เกลือโรยไปตามขอบหน้าต่างและเริ่มทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในทันทีจนมาหยุดอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าหมอดูเลยพูดว่าความชั่วร้ายทั้งหมดมันถูกซ่อนอยู่หลังประตูบานนี้จงรีบเอามันออกไปทิ้งให้เร็วที่สุดและห้ามเก็บของที่ไม่รู้ที่มากลับมาที่บ้านอีกเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นทุกอย่างจะสายเกินกว่าที่จะแก้ไขได้เย็นวันนั้นแม่เลยบอกให้พ่อรีบถอดประตูออกไปแต่พ่อก็เอาแต่บ่นว่าจะไปเชื่ออะไรนักหนากับหมอดูที่มาหลอกเอาเงินและอีกอย่างนี่มันก็เป็นประตูที่เธอชอบแต่ท้ายที่สุดเขาก็ยอมทำมันเพื่อให้แม่สบายใจแต่ติดอยู่ตรงที่ว่าจู่ๆไขควงไฟฟ้ามันก็ไม่สามารถใช้งานได้เลยทำให้ประตูยังไม่ถูกถอดออกไปในตอนนี้เช้าวันรุ่งขึ้นแม่ก็มาที่ห้องสมุดประจำเมืองและถามกับบรรณารักษ์ว่าที่เมืองนี้เคยมีอะไรแปลกๆที่ถูกบันทึกไว้บ้างหรือเปล่าบรรณารักษ์จึงตอบว่ามันมีอยู่คดีหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อนจู่ๆเด็กในเมืองก็พากันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันจนอยู่มาวันหนึ่งมันก็หยุดไปเองซะอย่างนั้นส่วนตำรวจก็ไม่สามารถตามหาคนร้ายได้เนื่องจากไม่มีหลักฐานใดๆและต้องหยุดการค้นหาลงแม่จึงเอาเรื่องทั้งหมดมาเล่าให้พ่อฟังเขาเลยช่วยปลอบใจเธอว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วและอย่าคิดมากไปเลยจะดีกว่าเมื่อถึงตอนเช้าพวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เพราะสีแดงที่ทาที่ประตูมันได้หลุดล่อนออกมาจนหมดพ่อเลยบอกว่าเขาจะไปซื้อเครื่องมือและถอดมันออกให้เร็วที่สุดซึ่งในระหว่างที่แม่อยู่บ้านคนเดียวเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่เปิดปิดประตูบานนั้นอยู่ตลอดและเมื่อแม่จะเปิดเข้าไปดูเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นและเป็นข้อความจากคุณครูว่าเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นที่โรงเรียนเคนนี่ทะเลาะกับเพื่อนในคลาสและทำให้ทัณฑ์บนครั้งสุดท้ายต้องหมดลงเขาถูกไล่ออกและต้องรอโรงเรียนใหม่ในปีหน้าพ่อเลยคิดว่าวันพรุ่งนี้เขาจะพาเคนนี่ไปทำงานด้วยลูกจะได้พบเจอผู้คนและเรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกับคนอื่นซึ่งแม่ก็เห็นด้วยเพราะเธอไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกันเมื่อถึงตอนเช้าทั้งสามก็แยกย้ายกันออกไปแม่จึงได้มาสืบเรื่องคดีปริศนานั้นต่อเธอเดินเข้ามาตามเส้นทางในป่าจนได้พบกับกระท่อมหลังหนึ่งที่เป็นบ้านของเด็กสาวที่หายตัวไปคนสุดท้ายของเมืองและที่นั่นเธอก็ได้พบกับแม่ของเด็กคนนั้นที่เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เมื่อ 20 ปีก่อนมันมีแค่เพียงบ้านร้างกลางป่าสถานที่เดียวที่ตำรวจต้องสงสัยแต่ทว่ามันกลับไม่มีร่องรอยอะไรเลยผู้คนเลยคิดว่ามันเป็นที่สิงสถิตของปีศาจพวกเขาเลยจัดการเผาบ้านหลังนั้นจนมอดไหม้มันถูกเผาจนไม่เหลือซากเว้นแต่ประตูทางเข้าที่ไม่เป็นอะไรเลยสักนิดเธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายมันแต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถทำลายมันได้และกลับมาตั้งอยู่ที่เดิมทุกครั้งทางเลือกสุดท้ายเธอจึงเอาโซ่มาล็อกมันเพื่อไม่ให้ใครเปิดได้อีกและทำให้ทุกคนในเมืองปลอดภัยมาตั้งแต่นั้นทำเอาแม่กลัวจนทำอะไรไม่ถูกเพราะประตูบานนั้นมันอยู่ในบ้านของเธอแถมพ่อก็ยังส่งข้อความมาบอกอีกว่าเขามีงานด่วนเลยส่งเคนนี่เอาไว้ที่บ้านคนเดียวเมื่อรู้แบบนั้นแม่จึงรีบกลับมาที่บ้านแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วเพราะเคนนี่ได้หายตัวไปและเหลือแค่เพียงรถของเล่นที่ตกอยู่ตรงหน้าประตูเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมาตรวจดูพื้นที่รอบๆแต่ก็ยังไม่พบกับหลักฐานใดๆพวกเขาจึงทำได้แค่สอบปากคำและรอจนกว่าจะครบ 24 ชั่วโมงถึงจะสามารถประกาศตามหาคนหายได้จนเหลือแค่เพียงทางเลือกสุดท้ายนั่นคือต้องพึ่งหมอดูความหวังเดียวที่จะสามารถพาเคนนี่กลับมาได้แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอเพราะปีศาจมันไม่เคยกลับไปมือเปล่าหมอดูได้บอกให้รีบถอดประตูบานนี้ออกเพื่อให้เขาทำพิธีต่อรองกับมันพ่อจึงใช้ค้อนทุบรอบๆกำแพงจนประตูหลุดออกมาทั้งบานและนำมันมาตั้งเอาไว้กลางป่าเพื่อเตรียมทำพิธีในขั้นต่อไปหมอดูได้เริ่มท่องคาถาโบราณจนสามารถติดต่อกับปีศาจได้ในที่สุดแม่จึงได้ขอตัวเคนนี่กลับคืนมาแต่เจ้าปีศาจมันก็ปฏิเสธและไม่ยอมคืนให้หมอดูเลยบอกว่าพวกเรามีข้อแลกเปลี่ยนซึ่งก็ทำให้เจ้าปีศาจรู้สึกสนใจขึ้นมาในทันทีทันใดนั้นไฟทุกดวงก็ดับลงและปรากฏวิญญาณของเด็กๆที่เคยถูกจับตัวไป พวกเขาได้นำทางทั้งสามเข้าไปในประตู โดยมีเจ้าปีศาจที่เราทำสัญญาแลกเปลี่ยน มันถามกับพวกเขาว่าแกมีอะไรมาแลกพ่อกับแม่จึงตอบว่าวิญญาณของเราทั้งสองคน แต่เจ้าปีศาจก็ไม่ได้ต้องการวิญญาณของผู้ใหญ่ เพราะมันต้องการความกลัวที่มาจากเด็กๆเท่านั้น มันจึงยื่นข้อตกลงใหม่ให้กับทั้งคู่ทำเอาพ่อกับแม่ที่ได้อ่าน ถึงกับพูดอะไรไม่ออกไปเลยทีเดียว พวกเขาจำใจเซ็นสัญญานั้น และทำให้ได้ตัวเคนนี่กลับมาอย่างปลอดภัย หมอดูเลยเตือนทั้งสองว่าให้รีบทำตามสัญญาของมันซะและย้ายออกจากเมืองนี้ไป เพราะตัวเขาเองก็กลัวข้อตกลงในสัญญานั้น และจะย้ายออกเช่นเดียวกัน หลังจบเรื่องแม่ก็พาเคนนี่ขับรถออกไปจากเมือง ส่วนพ่อเขานำประตูบานนั้นมาซ่อมแซมและทาสีใหม่ก่อนที่จะมอบให้โรงเรียน เพื่อแทนประตูบานเก่าที่เคนนี่ทำพังในตอนต้นเรื่อง และนี่ก็คือข้อตกลงของปีศาจมันต้องการที่จะอยู่ในโรงเรียนที่มีเด็กๆเข้าออกอยู่ตลอดเวลา และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือที่เมืองแห่งนี้เคยมีปีศาจที่สิงสถิตอยู่ที่ประตู มันได้ลักพาตัวเด็กๆ เพื่อใช้ความกลัวมาเป็นพลัง จนกระทั่งแม่ของเด็กคนสุดท้ายได้เผาบ้านของมัน และนำโซ่มาล็อกประตูเอาไว้ ก็ทำให้เจ้าปีศาจไม่สามารถออกมาจัดการกับใครได้ จนกระทั่งแม่ได้มาเจอมันในป่า และเอากลับมาที่บ้าน ก็ทำให้เรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้น จนท้ายที่สุดครอบครัวของเธอก็ต้องทำตามข้อแลกเปลี่ยนของมัน เพื่อนำลูกชายกลับคืนมา แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือปีศาจมันได้ไปอยู่ที่ประตูโรงเรียน และมีอาหารมาให้มันกินแบบบุฟเฟ่ต์หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 4.1 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 21%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ